สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋น้ำ ล้ำหน้ากันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และวันนี้นะคะ นู๋น้ำจะมีบอลดีๆคู่ไหนมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ยังไงนู๋น้ำฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆในทุกๆวันกับนู๋น้ำนะคะ และเรามากันที่คู่บอลที่นู๋น้ำจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ นู๋น้ำจะหยิบยกคู่นี้ขึ้นมาเลยนะคะ เป็นคู่เลสเตอร์ซิตี้นะคะ พบกับลีดยูไนเต็ดค่ะ คู่นี้นะคะก็จะอยู่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะ เตะกันเวลา สามทุ่มตรงนะคะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา มากันที่เลสเตอร์ซิตี้กันก่อนเลยนะคะ สถานการณ์ของพวกเขาตอนนี้นะคะ หลังจากลงแข่งขันไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบ นัด พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด สิบสอง นัด เสมอ สาม และแพ้ไป ห้า นัด เก็บไปได้ทั้งหมด สามสิบเก้า แต้ม รั้งอันดับที่ สาม ของตารางคะแนนอยู่ในเวลานี้ ซึ่งฟอร์มในลีกนัดที่ผ่านมานะคะ พวกเขาบุกไปเสมอกับเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันค่ะ มาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลงานการเล่นในบ้าน ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการ พวกสามารถเก็บชัยชนะจากผู้มาเยือนไปได้ สาม เกม เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป หนึ่ง เกมค่ะ มาต่อกันที่ทีมเยือนอย่างลีดยูไนเต็ดนะคะ สถานการณ์ในลีดของพวกเขาตอนนี้นะคะ หลังจากลงแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบเก้า นัด พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด แปด นัด เสมอ สอง และแพ้ไป เก้า นัด เก็บไปได้ ยี่สิบหก แต้ม รั้งอันดับที่ สิบสอง ของตารางคะแนนอยู่ในเวลานี้ ซึ่งฟอร์มในลีกนัดที่ผ่านมานะคะ พวกเขาบุกไปเอาชนะเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะ มาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสองค่ะ ส่วนผลงานการเล่นในทีมเยือน ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการ พวกเขาสามารถเก็บชัยนอกบ้านไปได้ สอง เกมและแพ้ไปอีก สาม เกมนะคะ และสำหรับคู่นี้นะคะ ราคาเรทเปิดมาที่เลสเตอร์ซิตี้นะคะ ต่อครึ่งลูกค่ะ ฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่มั่นใจเอามากๆเลยนะคะ โดยผลงาน เก้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการของพวกเขานะคะ พวกเขายังไม่แพ้กับคู่แข่งทีมใดเลย และเป็นการเก็บชัยชนะไปได้มากถึง หก เกมด้วยกันนะคะ บวกกับสถิติการพบกัน สาม นัดหลังสุดในลีกแล้วนะคะ ก็เป็นฝ่ายของเลสเตอร์ซิตี้นะคะ ที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ทั้ง สาม นัดเลยทีเดียว ทำให้เกมนี้นะคะ นู๋น้ำมองว่าด้วยเรทราคาที่เปิดมาให้แค่ชนะก็เพียงพอแล้วนะคะ นู๋น้ำจึงขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะคะ ว่าพวกเขาจะยังแข็งแกร่งพอที่จะคว้าชัยเก็บ สาม แต้มไปได้อย่างแน่นอนค่ะเพื่อนๆ และเราก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทัศนะฟุตบอลของนู๋น้ำในวันนี้นะคะ หากเพื่อนๆมีทีมในใจถ้าตรงกันก็จัดไปได้เลยนะคะ บอลลูกกลมๆนะคะเพื่อนๆ และก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะคะ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ หรือหากเพื่อนๆอยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปนะคะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์มาคุยกับนู๋น้ำได้ที่ ไอ ดี นู๋น้ำ underscore เจ็ดแปดเก้า ที่ขึ้นไว้ให้อยู่บนหน้าจอนะคะ แล้วนู๋น้ำจะดึงเพื่อนๆเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของนู๋น้ำนะคะ ภายในกลุ่มก็จะมีเซียนนำเล่นมืออาชีพหลากหลายท่านกันเลยทีเดียวนะคะ หรือเพื่อนๆสามารถสอบถามไปที่ แฟนเพจผู้หญิงวิเคราะห์บอลหรือ Facebook นู๋น้ำล้ำหน้าก็ได้นะคะ และวันนี้นะคะ นู๋น้ำคงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ